สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องบุญมาพาโชคมื้อนี้ทั้งช่องบุญมาพาโชคก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวสตาร์เนาะค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ก็เข้าเข้าเลข สิบหกตัวแปดห้าเนาะค่ะ มื้อนี้เลขลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิมีตัวใดมา ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิงเฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮาเมื่อวานนี้ก็ เดินดีเนาะค่ะ เดินดีมากซุมือค่ะ เลขลาวสตาร์ของเฮา พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็เข้ามาเบิง ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบุญมาพาโชคนี่เด้อค่ะ ทางช่องบุญมาพาโชค ก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ เลขลาวสตาร์เฮาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ทางช่องเฮากะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มักก็เก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็เฮ็ดมา เพื่อเอาใจพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเรียกร้องมาเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมกัน ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็เก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ